ไปมาเก๊าเที่ยวยากไหมคลิปนี้มีคำตอบรวม สิบ ข้อควรรู้ก่อนไปข้อแรกตอนนี้ไม่ต้องตรวจโควิดก่อนเข้ามาเก๊าแล้วนะข้อ
ข้อ ข้อ
สอง ไม่ต้องขอวีซ่าใช้พาสปอร์ตอย่างเดียวก็เข้าได้เลยข้อ
ข้อ
สาม เวลาที่มาเก๊าจะเร็วกว่าไทยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะข้อ
ข้อ
สี่ สกุลเงินที่ใช้คือม็อบ โดย หนึ่ง ม็อบเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า บาทไทยซึ่ง
ซึ่ง
rate จะมีขึ้นลงตลอดนะก่อนเที่ยวอย่าลืมเช็ค
นะ
rate ก่อนแลกเงินล่ะข้อ
ข้อ
ห้า เราสามารถแลกเงินดอลลาร์ฮ่องกงมาใช้ในมาเก๊าได้ข้อ
ข้อ
หก ภาษาที่ใช้ในมาเก๊าถ้าเป็นโรงแรมหรือร้านค้าใหญ่ๆจะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าเป็นร้าน
เขา แต่
local เนี่ยจะพูดได้แค่ภาษาจีนนะอยากได้อะไรก็ชี้เอาทุกคนไม่ยากเลยข้อ
อยาก ข้อ
เจ็ด การเดินทางในมาเก๊ามีทั้งรถบัสรถแท็กซี่หรือว่าเราจะเดินเที่ยวก็ได้นะแต่ละที่เที่ยวแลนด์มาร์คดังๆเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลกันมากใครไม่อยากรอรถบัสขึ้นแท็กซี่โลด
เพราะ ใคร
ราคาแท็กซี่ในมาเก๊าเนี่ยเริ่มต้นที่ สิบเก้า ม็อบนะสายประหยัดถ้าขึ้นรถบัสเขามีตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยบอกว่ารถบัสที่มาเก๊าคือสะอาดมากมีแอร์ทุกคันจ้ะข้อ
นะ แอบ ข้อ
แปด แนะนำให้ซื้อมาเก๊าพาสใช้เลยจ้าเพราะสะดวกมากขึ้นรถเมล์และซื้อของตามร้านอาหารและเครื่องดื่มในบางร้านได้เลยซื้อบัตรครั้งแรกอยู่ที่
ใช้ โดย